นะครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเอาของฟรีนะครับไอแว่นเนี่ยครับกับหมวกนี้นะครับ ที่มีกระสุนปืน NERF ติดอยู่นะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าเป็นหมวกนะครับ นี่ ให้มาเอาตรง machine ตรงนี้นะครับ หรือคือตู้เก็บเนี่ยแหละครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเลือกมาให้ นี่นะครับหลังจากที่เราเอาเนี่ยครับ แต่จริงๆเหตุผลที่ของผมไม่ได้ตรานี่มันไม่ใช่เพราะว่าบั๊กนะคะเพราะว่าคือก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ยผมมาเอาแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เดี๋ยวมาอธิบายก่อนให้เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกปืนเอา อันนี้เอา Shark Seeker กันแล้วกัน อันนี้เนี่ยคือเขาให้ยิงสัญญาณที่เขาโผล่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูกันแล้วกัน นี่นะครับนี่ สัญญาณที่มันโผล่ขึ้นมา โอ้ยมันเยอะเสียเหลือเกิน โอ้ย จริงๆผมเป็นหวัดนะครับ ก็ พยายามยิงไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเวลามันจะหมดนะครับ นี่เวลาหมดแล้ว continue แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่ Avatar Shop นะครับ จริงๆก็คือไอ้สองอันเนี้ย ไอ้แว่นกับหมวกเนี่ยจริงๆก็คือผมมาเอาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ Avatar Shop กันเลยดีกว่า นี่ก็คือ Avatar Shop นะครับ อันนี้นี่คือหมวก NERF แล้วคือ ผมลืมมาบอกครับ ก็คือเป็นแบบตอนนี้นี่คือเหล่าปู่อะครับเขามีการแจกไอเทมฟรีนะครับ เป็นอันนี้เนี่ยคือ week ที่3อันนี้เนี่ยคือ week ที่2อันนี้เนี่ยคือ week 1นะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยคืออยู่เฟสนะครับ หรือคือเป็นแว่นตาเนี่ยแหละ นี่ไง อ้าว ผมเลื่อนผิดอัน อันนี้นะครับ นี่ นี่ แล้วก็ส่วนหมวกเนี่ยคือเดี๋ยวถอดของสกายเลือกออกก่อน นี่นะครับ ใส่ปืน NERF เท่ซะด้วย โอ้